ดวงประจำวันสำหรับวันนี้ก็วันศุกร์ที่แปดของเดือนสิงหาคม ซึ่งตรงกับขึ้นสิบสี่ค่ำเดือนเก้าปีมะเส็ง สำหรับท่านใดที่เกิดอยู่ในวันนี้เราก็จะมาดูดวงประจำวันกันก่อนว่า ในแต่ละวันนั้นเป็นอย่างไร การดูดวงนั้นก็เป็นการเชื่อของแต่ละบุคคลซึ่งคำโบราณ ก็ได้กล่าวไว้ว่าการที่เราจะออกจากเคหสถาน หรือว่าอาคารบ้านช่องเราก็ต้องดูฤกษ์ดูยามกันก่อนว่า ในแต่ละวันนั้นเป็นอย่างไร การที่เราออกไปในยามที่ดีก็จะเป็นสิริมงคลกับตัวของเรา ในวันนั้นเราจะหยิบจับอะไรทำอะไรก็จะมีความสำเร็จเกิดขึ้น อย่างง่ายดาย แต่ถ้าหากว่าเราออกไปในยามที่ไม่ดีเขาก็เรียกว่าเป็นยามอัปปมงคล สำหรับวันนั้นเราจะหยิบจับอะไรทำอะไรก็จะไม่มีความสำเร็จเกิดขึ้นเพราะฉะนั้น คนเราก่อนที่จะออกจากเคหสถานหรือว่าอาคารบ้านช่องทุกคนก็จะต้องดูฤกษ์ดูยามกันก่อนว่า ในแต่ละวันนั้นเป็นอย่างไร สำหรับท่านใดที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์ประจำวันนี้ท่านตื่นนอนตอนเช้า ล้างหน้าแปรงควันวันนี้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศเหนือ จะเป็นทิศที่ดีเป็นทิศที่เป็นมงคลสำหรับท่านในวันนี้ สำหรับสีที่ติดเนื้อติดตัวติดกายในวันนี้สีที่เป็นมงคลนั่นก็คือสีแดง สีแดงจะเป็นสีที่เป็นเอกลักษณ์นำตัวของท่านให้มีโชคมีลาภได้ในวันนี้ สำหรับการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภก็ให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศตะวันออก จะเป็นทิศที่ดีเป็นทิศที่เป็นมงคลอีกเช่นเดียวกันในวันนี้ ในเรื่องของการงานวันนี้จะเหน็ดเหนื่อยเกี่ยวกับในเรื่องของการงาน ท่านจะมีงานใหม่ๆเข้ามาหาท่านมากมายวันนี้จะมีทั้งงานเล็กงานใหญ่ งานหนักงานเบาวันนี้ท่านจะต้องเหน็ดเหนื่อยอยู่ เพราะฉะนั้นให้ท่านหมั่นทำจะได้โชคได้ลาภอีกด้วยในวันนี้ถ้าหากว่างานผ่านไปได้ด้วยดีการเงินในวันนี้ก็จะดีท่านจะมีรายรับ มากกว่ารายจ่ายเงินทุกบาททุกสตางค์จะได้มาจากน้ำพักน้ำแรงของท่านที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์ ประจำวันนี้ ในเรื่องของคนรักคนใคร่ก็ดีเอาอกเอาใจพูดจาดีวันนี้ไม่มีอะไร ทำอะไรช่วยเหลือซึ่งกันและกันได้ ในเรื่องของการงานก็ให้ความร่วมมือในเรื่องของการทำหากินก็ช่วยกันในวันนี้ นี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์ประจำวันนี้ ต่อมาเราก็มาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันจันทร์กันบ้างท่านตื่นนอนตอนเช้าวันนี้ล้างหน้าแปรงฟัน ให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศเหนือจะเป็นทิศที่ดีเป็นทิศที่มีโชคมีลาภสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันจันทร์ประจำวันนี้สีที่ดีสีที่เป็นมงคลวันนี้คือสีเหลือง สีเหลืองจะเป็นสีที่เป็นมงคลสำหรับท่านในวันนี้ การเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภก็ให้ท่านยืนหันหน้า ไปทางทิศตะวันออกจะเป็นทิศที่เป็นมงคลอีกเช่นเดียวกันในวันนี้ ในเรื่องของการงานการงานก็ถือว่าในเรื่องของการงานจะเหมาะกับการลงทุนอย่างมากท่านใดที่จะคิดลงทุนในวันนี้ท่านจะมีโชคมีลาภ การลงทุนจะได้รับทรัพย์จับเงินก้อนอีกด้วยในช่วงของวันนี้ ในเรื่องของการเงินก็จะมีรายจ่ายอยู่บ้างในช่วงของวันนี้ท่านอาจจะต้องจ่าย ในเรื่องของการลงทุนในวันนี้อาจจะต้องเตรียมเนื้อเตรียมตัวจ่ายโน่นจ่ายนี่บ้างเล็กๆน้อยๆอาจจะต้องมีรายจ่ายเพิ่มอีกด้วยในวันนี้ถือว่าในเรื่องของการเงินก็จะอยู่ในเกณฑ์ที่ดีในวันต่อไป ในเรื่องของคนรักคนใกล้วันนี้จะจู้จี้หงุดหงิดสักหน่อยทำอะไรก็ให้ท่านหมั่น ตรึกตรองและใจเย็นๆไว้มิฉะนั้นอาจจะมีการทะเลาะเบาะแว้งเกิดขึ้นได้ในช่วงของวันนี้ นี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในวันจันทร์ประจำวันนี้ ต่อมาเราก็มาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันอังคารกันบ้างท่านตื่นนอนตอนเช้าวันนี้ ล้างหน้าแปรงฟันก็ให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศใต้ จะเป็นทิศที่ดีเป็นทิศที่เป็นมงคลอีกเช่นเดียวกันในวันนี้สีที่ดีสีที่เป็นมงคลวันนี้คือสีชมพู สีชมพูจะเป็นสีที่เป็นเอกลักษณ์นำตัวของท่านให้มีโชคมีลาภได้ในวันนี้ ในเรื่องของการงานการงานวันนี้ให้ท่านยืนหันหน้า ไปทางทิศตะวันออกท่านจะได้งานที่ดีทำอะไรก็จะมีความสำเร็จอย่างยิ่ง วันนี้จะมีงานใหม่ๆเข้ามาหาท่านอีกด้วยในเรื่องของการงานถือว่ามีงานมากก็จริงแต่ท่านจะมีรายรับเข้ามาจุนเจือครอบครัวของท่านอีกด้วย ในเรื่องของการงานดีการเงินก็ต้องดีมีตามมาเพราะฉะนั้นในเรื่องของดวงชะตาราศีในเรื่องของการเงินก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีในวันนี้คนรักคนใคร่ถึงเขาจะจู้จี้แต่เขาก็มีความช่วยเหลือซึ่งกันและกันในวันนี้ นี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในวันอังคารประจำวันนี้ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธกันบ้าง ท่านตื่นนอนตอนเช้าวันนี้ล้างหน้าแปรงฟันให้ท่านยืนหันหน้า ไปทางทิศเหนือ จะเป็นทิศที่ดีอีกเช่นเดียวกันในวันนี้ ในเรื่องของสีติดเนื้อติดตัววันนี้คือสีเขียว สีเขียวจะเป็นสีที่เป็นเอกลักษณ์นำตัวของท่านให้มีโชคมีลาภได้ ในวันนี้การเสี่ยงดวงก็ให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศเหนือ จะเป็นทิศที่เป็นมงคลสำหรับท่านในวันนี้ ในเรื่องของการงาน การงานวันนี้เหมาะกับการลงทุน ท่านจะลงทุนอะไรท่านใดที่เกิดอยู่ในวันพุธให้ท่านรีบลงทุนได้เลยท่านจะมีโชคมีลาภได้รับทรัพย์จับเงินก้อนงานที่ท่านทำก็จะเป็นงานที่ดี มีชื่อเสียงอีกด้วยในช่วงนี้ การเงินการทองจะมีเงินหมุนเวียนเข้าออกอยู่เรื่อยๆมีทั้งรายรับและก็รายจ่ายในช่วงนี้ ในเรื่องของคนรักคนใคร่ถ้าหากว่าท่านเพิ่งเจอเจอหรือว่าเพิ่งคบกันใหม่ๆอาจจะมีของขวัญของฝากมาให้ซึ่งกันและกันในวันนี้ถือว่าเป็นวันดีอย่างมากๆนี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธประจำวันนี้ ต่อมาเราก็มาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันพระฤหัสกันบ้างท่านตื่นนอนตอนเช้าล้างหน้าแปรงฟันวันนี้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศตะวันออก จะเป็นทิศที่ดีเป็นทิศที่เป็นมงคลอีกเช่นเดียวกันในวันนี้ ในเรื่องของสีสีที่ดีสีที่ติดเนื้อติดตัว ติดตนและเป็นมงคลวันนี้คือสีน้ำตาลสีน้ำตาลจะเป็นสีที่เป็นเอกลักษณ์นำตัวของท่านให้มีโชคมีลาภได้ ในวันนี้ในเรื่องของการเสี่ยงดวงให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศตะวันออกจะเป็นทิศที่เป็นมงคลอีกเช่นเดียวกันในวันนี้ ในเรื่องของการงานก็ถือว่ามีงานเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆ ถ้าหากว่าท่านทำงานส่วนรวมให้ท่านระมัดระวัง ในเรื่องของความคิดเห็นอาจจะไม่ตรงกันหรืออาจจะมีการขัดแย้งกันได้ ในเรื่องของความรักก็ดีวันนี้ให้ความช่วยเหลือ ทำอะไรก็พูดจาดีไม่มีการขัดแย้ง นี่ก็คือท่านที่เกิดในวันพระฤหัสประจำวันนี้ ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันศุกร์กันบ้าง ท่านตื่นนอนตอนเช้าวันนี้ล้างหน้าแปรงฟันก็ให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศใต้จะเป็นทิศที่ดีอีกเช่นเดียวกันในวันนี้ ในเรื่องสีติดเนื้อติดตัววันนี้สีขาวจะเป็นสีที่ดีเป็นสีที่เป็นมงคลอีกด้วย ในเรื่องของการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภวันนี้ท่านที่เกิดอยู่ในวันศุกร์ ให้หันหน้าไปทางทิศตะวันออกจะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่าน ในวันนี้การงานเหมาะกับการค้าขาย ท่านจะขายอะไรวันนี้จะมีโชคมีลาภเข้ามาหาท่านอีกมากมาย การเงินการทองก็ดีวันนี้จะมีคนเอาเงินเอาทองมาให้ท่าน ท่านเคยให้ใครขอหยิบขอยืมไว้ในช่วงก่อนนั้นวันนี้เขาจะเอาโชคเอาลาภมาให้เอาเงินเอาทองมาให้เป็นบางส่วนท่านก็จะได้รับทรัพย์จับเงินในวันนี้ ในเรื่องของคนรักก็ดีแต่จะจู้จี้ในช่วงของตอนเย็นๆให้ท่านระวังอย่าใจร้อนถ้าหากว่าใจร้อนอาจจะมีการทะเลาะเบาะแว้งเกิดขึ้นได้ ในช่วงของวันนี้นี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในวันศุกร์ ประจำวันนี้ ต่อมาเราก็มาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันเสาร์ประจำวันนี้ท่านตื่นนอนตอนเช้าล้างหน้าแปรงฟันวันนี้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศตะวันออก จะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านจะเป็นทิศที่เป็นมงคลอีกด้วย สีที่ดีสีที่เป็นมงคลวันนี้คือสีชมพู สีชมพูจะเป็นสีที่ดี สำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันเสาร์ประจำวันนี้ ในเรื่องของการเสี่ยงดวงวันนี้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศเหนือ จะเป็นทิศที่มีโชคมีลาภในวันนี้ในเรื่องของการงานท่านจะเหนื่อยหน่อยวันนี้จะมีงานเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆแต่ก็ไม่เป็นไรงานที่ท่านทำนั้นก็เป็นงานที่ดีมีความสำเร็จทำแล้วจะมีชื่อเสียงโด่งดังอีกด้วย ในเรื่องของการเงินท่านจะมีรายรับเข้ามาหาท่าน มีเงินเข้ามาหาท่านหลายช่องทางในวันนี้ ท่านเคยลงทุนอะไรไว้ก็จะมีผลดีกับตัวของท่าน ท่านค้าขายก็จะขายดี ไม่ว่าขายทางหน้าร้านขายทางออนไลน์ ก็จะมีโชคมีลาภมีออเดอร์เข้ามาหาท่านอีกมากมาย ในเรื่องของความรักความใคร่ <coughs> ก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีอีกเช่นเดียวกันในช่วงของวันนี้แต่ให้ท่าน อย่าใจร้อนพูดอะไรก็ให้ท่านตรึกกรองเสียก่อนก่อนที่ท่านจะพูด มิฉะนั้นอาจจะมีการเข้าใจผิดหรืออาจจะมีการโต้แย้งเกิดขึ้นได้ ให้ท่านระมัดระวังไว้ นี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในวันเสาร์ประจำวันนี้ ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับฟังดวงของท่านจนครบเจ็ดวันในวันนี้ ฟังแล้วขอให้ทุกท่านโชคดีกันทุกคน เอาไว้พบกันในคลิปใหม่อีกครับ สวัสดี